เนี่ยทุกคนชอบของดองปะ พวกแซลมอนดองอะไรเงี้ยกุ้งดอง ถ้าชอบของดองเนี่ย น่าจะชอบคลิปนี้นะ เพราะว่าอะไรอะเหรอ เป็นคลิปดองไง <laughs> ดองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วยังไม่ได้เอามาตัดเลย เนี่ย อันนี้คืออะไร
คืออะไร chop
สร้าง item
แป๊บนึงนะอย่าง
the tree
อะไรคือสร้าง item
แรกนะ เราตัดต้นไม้ก่อนตัดต้นไม้
เอาตัดทำไมต้นไม้มันงอกตรงเนี้ย
ต้นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ตัดต้นเดียวกัน
<laughs> ก็จะตัดต้นเนี่ยก็จะตัดต้นเนี่ยไม่เป็นปัญหาไหมอ่ะ <laughs>
มันเก็บของไง
กด 2คือขวานนะแล้วก็ chop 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 ไป chop chop
แล้วทำไมต้อง chop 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 ด้วย
เราต้องตัดต้นไม้นะแล้วก็เอาไปใส่ฟืนมันไม่ค่อยดีเอเลี่ยน
อู้อัจฉริยะจริงเรา
what the hell man
แล้วไฟนี่คือเราเติมได้เติมเลยไหมหรือว่า save ไปบ้าง
save ไว้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ควรเติมเพราะว่ากวางมันกลัวไฟนะถ้าไฟดับกวางจะมาหลอกเรากินก้นเรานี่ทุกคนดูนี่เราเจอเอเลี่ยน ทุกคนนี่เอเลี่ยนเปิดเชื้อเพลิงนี
ทำไมมันกลายเป็น 99 ล้าน่ปี
โอ้เชื้อเพลิงแน่นหนามาก
อันนี้อะไรเนี่ย
409 เมตรทางนี้อันนี้คือเด็กคือไปหาเลยไหม
อันนี้ เฮ้ยแครอท
มันมีเขียนลูกศรอะ
หาเลยหาเลยหาได้เลย
โอเคโอเค
อันนี้อะไรอ่ะ
หัวฟ้าดีกว่าตัวปลอม
อย่าลืมเก็บเนื้อกระต่ายไว้ด้วยนะ
Backup is on way
ตัวจริงน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแปลกๆอยู่
ก็อย่าลืมกินด้วยนะ
อะไรคือโฮโลแกรมอะไรอ่ะเดี๋ยวโยนทิ้งแม่ง
ถ้าอยากกินเนื้อกดตัวอี
ไหนอะ 400 กว่าเมตร
อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยเปิดหีบเปิดหีบเลย
กระต่าย
แล้ว 400 เมตรระยะมันเท่าไหร่วะเนี่ย
ใช้ปืนหีบเลย
หีบมันมี
หมาป่าอีก
อะไรนะ
อะไร
แล้วเฮ้ยแต่หมาป่าตอนนี้อยู่ปอกคอแล้วเด็กอยู่แถวนี้เปล่าเอา
กระสอบดีอ่ะโหกระสอบแบบ epic
อุ้ยป่าใช่ใช่ใช่รู้ได้ไงเนี่ยเก่งมากเลยหมาป่ามีปลอกคอแสดงว่าเด็กอยู่ตรงนั้นครับ
ทำไมเด็กมีหมาจะไปมีเด็กมีปอกคอกับหมาป่ามันกัดด้วย
หมาก <laughs> อะไรหมากวะอะไร
ไม่ใช่หมาเด็กเหรอไม่ใช่หมาของเด็กเหรอ
หมา
แล้วโหล
ไม่ใช่หมาของเด็กครับหมาของพวกลัทธิ
ใครวะ
จะตายละ
ซาตานมันจ้างมา
จะตายละจะตายละตายละ
เฮ้ยหมาหวัดดี
อย่าเพิ่งตายไม่มีด้วยอะเรียบร้อยครับระวังกวางเหลียวหลังนะระวังกวางนะเดี๋ยวทุกคนจะเห็นกวางมันโผล่หน้ามาใจเอ๋เราอะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นไหมเห็นตัวนั้นไหม
ทำไมมีคนมีไฟฉายทำไมมีคนมีไฟฉาย
เห็นตัวนั้น
ลูกตาโคตรบ้องแบ้วเลยอ่ะเรากลัวในตัวอย่างนี้จริงอ่ะ
คุณ พ่อจ้าน่าจะเก็บได้เฮ้นั่นแหละมันกลัวไฟมันกลัวไฟเฮ้
ทำไมเรากลัวตรงเนี้ยฮะ
มันมา
สวัสดีครับ
เราจะบูชา
ดูเราเฉยๆวันแรกไม่ทำอะไร
สวัสดีครับ
ที่ออกมาจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
ลิสติ้ง มันชุบได้ไหม
อะไรนะ
มันชุบได้ไหม
ชุบได้แต่ต้องหาของครับหาของมาชุบงั้นคุณปอก็นอนนิ่งๆไปสักพักก่อนเนาะ
เอาหลับเลย
มันดิ้นแบบเด็ดเร็วไม่ได้เออดิ้นแบบเด็ดเร็วไม่ได้เออ
ดินไม่ได้
<laughs>
ดินไม่ได้คุณปอนอุ่นอุ่นไหมอุ่นอุ่นไหมอุ่นไหม
นี่ อุ่นไหมอุ่นไหม
อุ่นไหมอุ่น
แรกกว่าจะไม่ทำอะไรเรา
เอาก็ตาย
เออเอาไปนั่นแหละแล้วก็เลือกเลย
แล้วผมอ่ะ
เอ้ยเอาขวานดีดีกว่าขวานดี
เออ แล้วผมอ่ะ
ไปนั่นแหละ
<laughs> นอนอย่างนั้นแหละนอนอาบแดดอย่างนั้นแหละอาบแดดอย่างนั้นแหละ
นอนไปก่อนนะนอนไปก่อนนอนไปก่อน นอนไปก่อนนอนไปก่อน
เราต้องคราฟอะไรอ่ะ
ว้าไปยานแม่
เราต้องคราฟพวก
แบบนี้ดีจอยได้อ๋อเผื่อคน
เฮ้ยทำเอ้ย
ของ
หลุดสินะ
เรา
คราฟฟาร์มดีกว่าเอ้ยใครตายเอ้ากดวิ่งได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ไม่สรุปแล้วคือเราเป็นเด็กหรือเราเป็นกู้ภัย
วิ่งได้กดชิปครับ
แล้วมันกู้ภัยมั้ง
เราเป็นกู้ภัย
ทำไมเราไม่เตรียมของอะไรมาเลยอ่ะ
ไปช่วยเด็ก
เออ
ก็นี่ไงเราต้องเตรียมกันเองก่อนอย่างแรกก็
มีขวานมันมีขวานก็โง่เนี่ยนะ
ทำไมเราไม่เตรียมจากบ้านมา
กู้ภัย ก็ตายกันแต่ไปเต็มเลย <laughs> ตายกันเต็มเลย
ช่วยด้วย
เตอเดเตอเดเตอเด
ฝากเก็บศพหน่อย
เฮ้ยจะตามมา
ตูนะ
ตาย
มาการ์ตูนนะฝากการ์ตูนนะ
ตายหมดเลยเว้ย
เตอ
ฝากการ์ตูนนะ
เตอเดเตอเด
ตายหมดเลยเว้ยเนี่ย
ฝากการ์ตูนนะ
เตอเดเตอเด เตอเดเตอเด ไปท่าเป็นเงี้ย ไปท่าเป็นเงี้ยวะ
โจ โจ
<laughs>
ทุกคนทุกคนทุกคนมานามิมีเทคนิคคือทุกคนอย่าเพิ่งเอา
ขี้โม ขี้โม
ฟืนไปเติมไฟทุกคนทุกคนเก็บทุกอย่างก่อนแล้วก็เอามาวางไว้ด้านข้างใช่
ไม่เชื่อขี้โม
ไม่เชื่อพี่โบ
อ่ะแล้วแต่นะ ด้วย
เราต้องทำตาม tutorial มาสิเนี่ยทำตาม
มีคนเติมไปแล้ว
tutorial เนี่ยเติมไฟไม้จนกว่าจะถึง100เนี่ยมาตัดตัวเดียวกันทำไม
อีกรอบคุณอะกูตอนนี้แหละ
อ๋อถ้าใช้เป็นตัวนักปล้นมันจะ
เฮ้ยเจอบ้าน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 บ้านใครไม่รู้เปิดเข้าเลยโอ้มีหัวหมายักษ์ด้วย
เติมไฟเติมไฟ บ้าน สองสองอะไร นี่ครับ
เฮ้ย
หัวหมายักษ์เหรอคืออะไร
หิวหน่อยหมอ
ไข่แมลงใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่ไปเผาดิหมอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออกระสุนปืนไรเฟิลกูเฮ้ย
ถ้ามันดับเด็ดเด็ดเร็วได้นะโอ้โห
วางกระสุนปืนไรเฟิลไว้ตรงนี้แล้วกัน
เป็น ร้อย
เจอเงินเจอเหล็กเดี๋ยวเก็บให้นะ เจอเหล็กครับ
ถ้ามีก็นั่นแหละเหมือนเด็ดเร็วอ่ะคนเพียบ แล้วดอกไม้ทำอะไรอ่ะ
อันนั้นโจรปะเป็นแคมป์
ดอกไม้เอาไว้แลกกับแฟรี่ทำให้เราเปิด
ไม้เราขาดแคลน อ่ะผมมีไม้อยู่ในตัวได้ไงวะ
ตัดไม้ตัดไม้
มันรีจอยได้นี่มีคนบอกว่ารีจอยได้
อันนี้ไงกล่อง
รู้สึกกระตุก
ฆ่าหมาแป๊บ
จะหีบ แล้วใครมีปืนวะน่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้หนังหมาเลยแปลกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมโดนอะไรอ่ะ
เริ่มง่ายแล้ว
ไฟฉายเต็มไฟฉาย
แรงงานเด็ก
ตี
เต็ม
ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กเราต้องเรียกว่าเอาชีวิตรอดร่วมกันนะ
มาง่ายสุด ใช้
โอ้ย
ให้เด็กนั่ง
แรงงานเด็ก what the fuck
เฉยๆมีประโยชน์อะไรให้มันไปหาเบอร์รี่ที่อยู่ใกล้ๆก็หยิบมาดีเนี่ยกระต่ายก็ได้อ่ะ
ไปดิ
วันนี้จะมีพวก
แต่ความจริงๆก็แค่เบอร์รี่อะแหละ
คืนนี้มีพวก พวกลัทธิมานะข้างลัทธิมานะคืนนี้
เฮ้ย laser sword โอ้ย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  laser sword
เฮ้ยเฮ้ย laser sword
เออ lightsaber แหว
lightsaber ได้แล้ว
laser sword ของประตูมิติเอเลี่ยน
ไฟใกล้หมดแล้ว
ไปด้วยไปด้วยคุณข้าเจ้าใช่ปะโอ้ย laser sword laser sword ว้าว โอ้โห
ไปตามหาปืนกันนะเดี๋ยวนี้จะตามหาของพวกเหล็กฮะ
เชื่อคุณผมจะตายผมจะตายช่วยด้วยยิงมัน
เอยอะไรเอยจะได้มีเข็มทิศนิดนึง
นั่นไงซนไปคนเดียวซน
เฮ้ยแมว เอาดาบดับเลยอ่ะเอาไม่มีไฟแล้วเหรอ
ทาตรงนู้นไปทาตรงนู้น
อ๋อมันมีเกจขึ้นด้านซ้ายอ๋อเป็นไฟเป็นพลังงาน อ๋อเกตแล้ว
เออเก่งมากมีใครได้หนังหมาป่าแล้วยังอ่ะ
เนื้อ
ไม่ได้
หน้าตาเป็นไงอ่ะกิน
สักคนอ่ะ
หนังหมาไม่ได้
ได้เปล่า
อุ้ยมันไม่ได้ยากปกติหนังหมาป่าได้ง่ายกันมากเลยนะรู้ไหมแล้วมันจะทำให้เราแบบได้ใส่เสื้ออะไรเงี้ย
รูปร่างเป็นไงอ่ะ
ก็เราตีหมาป่าใช่ไหมก็จะมีหนังป่าหล่นมา
ใช่เหรอคุณอามิไม่ใส่เสื้ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ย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 บูลลี่อ่ะบูลลี่บูลลี่อ่ะ
<laughs>
อะไรคืออะไรอ่ะบ้าน
อ๋อ
ที่เป็นรูปเพชรคืออะไรอ่ะ
บ้านไมครับไงบ้านเพชร
อ่า
ไม่เข้าดีกว่า กลับบ้านก่อนจะตายแล้วหิววางเลยไหมนึง
พอยัง
เฮ้ยไม่ต้องการหนังหมาเฮ้ย ไม่ถลกหนังดิ
<laughs> หมายหมดแล้วหนังหมา
เนี่ย จะนั่งเฉยๆได้ยืมขวานเดี๋ยวผมเอาหอกไปใช้
ไหน
นี่เราสามารถทำกับข้าวได้แล้วนะเอา
รับเตียง ไม่เอาอ่ะ
ผมแนะนำให้ดูแมปตลอดใช่ผมก็พยายามดูอยู่ว่าบางคนเขา
ขอบคุณค่ะ
คุณเขาเจ้าไปกับผมไปนะไปกับผมมาไปกับผมมา
เดี๋ยวนี้เราไม่แจ้ ง ไป
ไปบ้านเพชรกัน
เอาอะไรนะ
ไปกับผมโอเคกลับบ้านเลย
เออนี่จะได้
นี่เรามี
<laughs> ซุปเนื้อหมาเนื้อคน
ไม่
<laughs>
ไม่ใช่
เนื้อ เอ้ยอยากกินเนี่ยเอ้ยอยาก
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
เนื้อกวางต่างหากมันมีขาวว่าดูสิ
ซุป ซุป ซุปเนื้อหมา
เอ
<laughs> เอออย่ารวมเลยรวม
อ ถ้าตัวสีขาวนี่มันอยู่ในหนังไมน์คราฟเลยป่ะเนี่ยโมเดล
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วเอาออกไปดิ
<laughs> แล้วเด็กนี่ทำอะไรได้เนี่ย
ออกไป
ไม่มีประโยชน์
เนี่ย
ไอ้กูสับแล้วสับได้ไหมเนี่ย
หิวหิวหิวมันมี
แย่งกินเลย แล้วคุณเอาเนื้อจะเอาเนื้อไปถูหน้าเขาทำไมวะ
3วิ 3วิ 3 2 1
ผมว่าเขากำลังจะตายเป็นการอยู่เชื่อป่ะ อาบน้ำนาน
กินเลย
อ้าวเฮ้ย้
ก็ได หิวอ่ะ
กินเลย กินเลยอร่อยเลย
ก็มาย่างนี่กระต่ายแถวบ้านเต้
ย่างกระติดหนึ่งก็ได้แล้วไม่เหรอ
นี่กระต่ายมีเยอะแยะให้เด็ก
มา
ไอ้นี่มันไปหาก็ได้
เดี๋ยวผมป้อนนะคุณ
ตรงนี้กระต่ายเต็มเลย
อ่ะผมดูปีผิดเหรอปีนี้คศเท่าไหร่นะ
เออ เออ
25ป่ะ
หิวอ่ะทุกคนกินข้าวเราหมดเลยเราหิว
ข้าวอยู่ข้างๆกองไฟไม่หมดก็ยังมีอยู่
ด้วยด้วย
สวยอะไรเล่า
ใครไม่ได้
ด้วยด้วย
มีพันแผลมีปะวะ
ช่วยได้หน่อยได้ไหม
เนี่ย
เก็บพันแผลไว้อะหมอชุบดิหมอชุบสิ
อาหารเต็มพื้นเลย ได้
ชุบดิหมอ หมอเร็ว ชุบเลย
ถุงมันรั่ว
หมอเร็วเอาไปชุบเร็ว
ต้าหิวแล้วให้อาหารพวกเราที่
มิสตา เราหิวแล้ว
หิว หิวหิว
เฮ้ยขวาน
โอ้ย
ขวานที่ผมมีแล้ว
เอ้า
กลับ
ประเด็นคือมันให้ยังไง
กลับเร็วกลับเร็วเร็ว
ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้
มิสตา
โดนแกล้งอ่ะทุกคน
มิสตา
โดนแกล้งอ่ะ
เฮ้ยแล้วขวานนะผมเอาขวานมาให้อะขวานใครเก็บขวาน
ผมไม่ได้แกล้ง
ก็เอาไปเลย
ยังอุด ขวาน แอกอะ
เอาไปไหน
มีใคร
นะ โอ้เนี่ยพอเนื้ออยู่ต่อหน้าก็ไม่กินเนี่ยเออ
เสียงใครเคาะใครตีกอง
แล้วคุณเอาศพเขาไปย่างนะ
ผมไม่ได้ย่างผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยคุณจัดการคนเดียวผมไม่ผิด
คุณเนี่ยคุณ ก็เจ้าเอาศพไปย่าง
ได้เพชรโอเค
เอ้ย มีดาบเลเซอร์อีกอันนึงใครเอา
ได้เดี๋ยวไปเก็บไว้ในบ้านก็ได้ใคร ไม่รู้
ซื้อรั้วมาได้นะ
ไม่ได้ดูเดินออกมาแล้ว
รั้วน้อย
มันจะมีอีกปะ
นางฟ้าเราเก็บ
โอเค ไปดีกว้างไป
เอ๊
ชิวๆ
ตาย
เอ้า
ได้แล้ว
ตายเพราะอะไร
กล้าบักเลยเหรอ
ตื่นไหม สวย
เฮ้ยได้ไงกล่องแดงที่เขาว่าต้องแย่งกันเปิดอะ
ขอ <laughs> ขอได้ไหม
พระเจ้ายืนนิ่งแปลกๆ
<laughs> อย่า อย่า
อะไร อีก20 วินะครับ อีก20 วินะครับ
เละ
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
คนส่งหมาอยู่เหรอเห็นนะ เห็นมาส่งหมากันนะ
เฮ้ยไฟแดงไฟแดง
อย่า ขอได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอยากรู้คืออะไร
ต้นไม้ตรงนี้ก่อนละกันไม่อยาก
ขอได้ไหมอยากรู้มันคืออะไรอ่ะ
นี่ก็ได้วะ
ขอเลย
อะไรเซนเซอร์วะ
นี่มีแต่ต้นไม้เปียกอ่ะ
โว้ย ปืนกลยุทธ์วิถี
ไม่มีต้นไม้แห้งอ่ะจะดับแล้วอ่ะ
What the
ช่วยด้วย
ปืนกลยุทธ์วิถีอันนี้เปิดได้ไหม
บ้านจะแตกอะ
อันนี้เปิดได้ด้วยทดสอบลูกซองดิ
ต้นไม้มันฟาง
โอ้ยโหนัดเดียวหมาป่าตายเลย
สอง
เฮ้ยผมเห็นใครวิ่งไป
เฮ้ยตัวก
อ้าวเฮ้ยสี่คนอยู่นี่เลย
ระบองนัดเดียวไม่ตายว่ะลูกซอง ว่าลูกอุ้ย
นี่ออกมาตัดไม้ถึงนี่เลยเหรอ
เออ มันหายากนะไม้อ่ะ หมาด้วย
หมาหาง่ายนะ โอ้ยน้ำมัน
ดีดีกว่ากลัว
มาด้วยไปน้ำมัน
เฮ้ยเหล็ก
เอาเก็บยัง
โอ้ยเบนเดด
ขอไม่เอาคุณเดี๋ยวช่องเดี๋ยวเต็ม
ตอนนี้เรามีเฟอรี่เท่าไหร่ละ
หมอน
อ่ะ
เป็นประตูทำไมเกิดมาเป็นประตู
It's scary
มันจะเกิดมันแมปมัน
ทำไม
<laughs> แบบไม่โหลดนะ
คนบอกว่าสนุกอยู่นะ
เข้าอันนี้มาแล้วกันยานแม่ โคตรจะเยอะ
เฮ้ยนิวนี่หว่า อะ
ยังไง โอ๊ยอะ
เนื้อมา จบละจบละ
ทำไมอุตส่าห์ว่าวุ้นช้ำมันกลายเป็นพิงเองวะงง
เอาดิ
มันตีโคตรแรงเลย อ๋อ <laughs> คนไปสแกน ผิดพลาด
<laughs> สแกนมัน
สแกนแม่งอุบาทชิบหายเลย
เฮ้ย ยิงได้ปะ
โอ้ยแป๊บไรเฟิล
แล้ว
หมด
เข้าปะเข้าปะ
หมดแม็กเข้าตายเลย
อ้าวแล้วปืนเอเลี่ยนอ่ะปืนเอเลี่ยนอ่ะ
มันไม่ drop
เราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่แหละ กลับไปไม่ work ซ้ายเดี๋ยวซ้ายตก
อย่าท
เออค่อยๆไปค่อยๆไป อย่างนั้นนึง
เฮ้ย เอ้าคุณข้าเจ้าล่วง เกียร์ตายละเหลือ2ตัวสุดท้าย
ำ
แรงนะระวัง
โดนลุม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อะไรอะไรหลังเข้าเหรอ
รีเลือดก่อนผมรีเลือดก่อนนะผมจะตายว่ะ
โดนลุมโดนลุมโดนลุมอ่ะ
หลบตรงนี้ก่อน ถ้าไม่ฝนตกมันมาตกถึงอันนี้แล้ว <laughs> ว่าแต่เนี้ย
เฮ้ยระยะเอเลี่ยนฝนตกเออ
อะไรวะระบบสมจริงมีตัวป่าวะ
มีอยากมาอยากมา มี มันปีนดิ
ชิบหายแล้วไงว้าว ว้าว
อ้าวแตกแตกแล้ว
เดี๋ยว
ว้า เหี้ย